ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัด
สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมคณินจุลเสวกในรายการข่าวรอบรั้วศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับวันนี้มีสิ่งใดน่าสนใจบ้างติดตามรับชมได้เลยครับข่าวแรกวันนี้นะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการมอบของที่ระลึกให้แก่ข้าราชการครูที่ย้ายสถานที่ปฏิบัติราชการครับ วันนี้ที่ลานหน้าอาคารสิริวิทยาธร ดรรังสิตวุฒิสุวรรณโรจนะ ผู้อำนวยการวิทยาฐานะเชี่ยวชาญศูนย์เขตสิบเอ็ด เป็นตัวแทนคณะครูบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียนในการมอบของที่ระลึกให้แก่ข้าราชการครูเนื่องในโอกาสย้ายสถานที่ปฏิบัติราชการของข้าราชการครูจำนวน สาม คนได้แก่นางสาวประภาสีธนสารวิมลนักจิตวิทยาคลินิกนางสาวสมาวีจิรโชติอุปพงศ์นักกิจกรรมบำบัดและนายอุกฤษทองสันทัศน์นักกายภาพบำบัดการกล่าวให้กำลังใจและให้โอวาทในการปฏิบัติราชการให้ประสบความสำเร็จก่อนบันทึกภาพร่วมกันครับ ถัดมานะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการเข้าศึกษาดูงานของนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมาครับวันนี้ที่ลานหน้าอาคารสิริวิทยาธรครูเวรกล่าวต้อนรับคณะศึกษาดูงานนักศึกษาหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตจากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมาจำนวน สิบสี่ คนการร่วมกิจกรรมหน้าเสาธงการเคารพธงชาติการสวดมนต์ไหว้พระและการแผ่เมตตาการร่วมกิจกรรมวงกลมจากนั้นร่วมกิจกรรมการเดินสนามกระตุ้นพัฒนาการและแบ่งออกเป็นสองกลุ่มในช่วงเช้าเป็นการศึกษาเรียนรู้ดูงานห้องแรกรับห้องกายภาพบำบัดห้องกิจกรรมบำบัดห้องแพทย์แผนไทยห้องศิลปะบำบัดห้องทักษะการดำรงชีวิตห้องเรียนดนตรีบำบัดห้องปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงห้องการได้ยิน ห้องฝึกพูดห้องบกพร่องทางสติปัญญาห้องบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวหรือสุขภาพห้องเรียนอาชาบำบัดในช่วงบ่ายเป็นการเรียนรู้ดูงานห้องเรียนสาขาบุคคลออทิสติกหนึ่งบุคคลออทิสติกสองบุคคลออทิสติกสามห้องเตรียมความพร้อมส่งต่อห้องบกพร่องทางการเห็นห้องปรับพฤติกรรมห้องสมาธิบำบัดโดยทั้งสองกลุ่มจะใช้ตารางการศึกษาดูงานเดียวกันโดยเปลี่ยนจากเช้าเป็นบ่ายและปิดท้ายด้วยการสรุปกิจกรรมโดยมีนางสาวธนชพรสุขเหลือรองผู้อำนวยการร่วมสรุปกิจกรรมและมีตัวแทนนักศึกษาได้กล่าวถึงประสบการณ์ที่ได้รับจากการศึกษาดูงานในครั้งนี้โดยนักศึกษารู้สึกประทับใจในการต้อนรับของคณะครูและบุคลากรพร้อมทั้งได้รับความรู้ในเรื่องการให้บริการนักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษและจะนำประสบการณ์ที่ได้รับในวันนี้ไปปรับใช้ในสายงานณห้องประชุมสุรนารีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอลิสาหินเกาะค่ะ นักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่สาม วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมาค่ะ ค่ะสำหรับสิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ เรียนรู้เกี่ยวกับสื่อการสอนที่คุณครูแต่ละท่านค่ะ ที่ตั้งใจ ทำมาเพื่อที่จะพัฒนาเด็กๆให้สามารถพัฒนาตนเองและความรู้สึกในวันนี้ก็รู้สึกชื่นชมคุณครูทุกๆท่านที่ศูนย์แห่งนี้มากๆเลยค่ะ เนื่องจากว่าความตั้งใจที่จะสอนเด็กๆค่ะ ให้พัฒนาตนเองได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็สื่อมีความน่าสนใจค่ะ แล้วก็แข็งแรงทนทานค่ะ สิ่งที่จะนำไปประยุกต์ใช้ ก็คือ การที่จะนำสื่อการเรียนการสอนที่คุณครูนะคะประดิษฐ์ขึ้นมาค่ะ ที่ได้เรียนรู้นะคะนำกลับไปใช้ในการลงชุมชน ศึกษาเรียนรู้ในให้กับเด็กๆค่ะ ที่อาจจะเหมือนเข้าไม่ถึงการศึกษาในเกี่ยวกับการศึกษาพิเศษค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุดารัตน์โสกำปังค่ะ เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ สาม ค่ะ จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี นครราชสีมาค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะ เหมือนได้มาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นมาจากที่ไหนมาก่อนค่ะ ถ้าไม่ได้มาที่ศูนย์นี้ ได้เห็นวิถีชีวิตของน้องๆว่าดำเนินยังไง การศึกษาเป็นยังไงและที่นี่มีกิจกรรมหลากหลายให้น้องๆ ได้เลือกทำแบบเฉพาะ บุคคลมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกชื่นชมคุณครูทุกท่านนะคะ ที่มีความอดทน มีเมตตาในการที่จะเอ่อสร้างน้องคนหนึ่งให้แบบเอ่อเหมือนดำเนินชีวิตต่อไปได้ในสังคมอะค่ะ แล้วก็ชื่นชมคุณครูทุกท่านที่นี่นะคะ ที่สามารถทำสื่อออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ ที่จะให้น้องๆเหมาะกับน้องๆแต่ละคนค่ะ สิ่งที่จะนำไปปรับใช้ก็คือจะนำพัฒนาเอ่อจะนำสื่อที่คุณครูได้ทำได้ศึกษาจากแต่ละห้องนะคะนำไปพัฒนาในการเรียนต่อไปศึกษาต่อไปค่ะ แล้วก็เหมือนเอ่อเราได้มาสัมผัสน้องๆที่นี่นะคะ ก็จะทำให้เราสามารถนำการทักษะต่างๆ ที่คุณครูถ่ายทอดมา การเข้าหาเด็กๆ พวกนี้นะคะว่าเราจะเข้าหาเขายังไงจะจัดการยังไง เวลาเราเจอน้องๆอะค่ะ ก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ การเรียนหรือว่าการศึกษาต่อๆไปได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวออนจิราดงกระโทก นักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ สาม วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี นครราชสีมา วันนี้พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ วิธีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆ ของเด็กที่มีความพิเศษในหลาย ๆ ด้านไม่ว่าจะเป็นด้านสติปัญญาหรือว่าด้านร่างกาย แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับการทำสื่อให้มีความน่าสนใจ การเรียนรู้ที่จะ พัฒนาเด็กในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านกาย การใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ หรือว่าด้านสติปัญญา หรือการควบคุมอารมณ์ สิ่งที่ประทับใจในวันนี้นะคะ ก็ประทับใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องสื่อค่ะ ที่คณะคุณครูได้จัดทำมาในแต่ละห้อง หรือว่าในตามแผนการเรียนการสอนที่มีความน่าสนใจ ความเอาใจใส่ของคณะครูอาจารย์ต่อเด็กทุกคนค่ะ แล้วก็เป็นการเอาใจใส่ที่จะนิเทศให้กับพวกพวกเราค่ะ แล้วก็สิ่งที่จะนำไปปรับใช้นะคะ จะนำไปปรับใช้เรื่องของการสร้างสื่อที่มีความน่าสนใจค่ะ แล้วการเรียนรู้การพัฒนาไปกับ เรียนรู้ที่จะ ศึกษาในเด็กค่ะ แล้วก็พัฒนาเรื่องเกี่ยวกับพัฒนาการของเด็กในด้านต่างๆค่ะ ให้สามารถดำรงอยู่ใน ไปใช้ชีวิตในสังคมได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธินีปิ่นกลางค่ะ นักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่ สาม ค่ะ จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี นครราชสีมาค่ะ ค่ะวันนี้นะคะได้มาศึกษาดูงานที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขต สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ค่ะวันนี้รู้สึกประทับใจมากนะคะ กับการเรียนการสอนของคุณครูในคุณครูแต่ละท่านนะคะ ค่ะแล้วก็สิ่งที่ได้เรียนรู้จากวันนี้นะคะ ก็คือได้เรียนรู้การจัดการเรียนการสอนของเด็กที่มีความบกพร่องในด้านต่างๆนะคะ แล้วก็ได้เห็นความใส่ใจของคุณครูค่ะ ที่มีต่อเด็กทุกคนนะคะ แล้วก็มีความเมตตาต่อเด็กทุกคนค่ะ ได้เห็นการทำงานของสหวิชาชีพนะคะ ในแต่ละด้านค่ะ ที่มีความร่วมมือกันนะคะ ค่ะ แล้วก็สิ่งที่จะนำไปประยุกต์ใช้นะคะ คือการนำสื่อการสอนค่ะ โดยสื่อการสอนของที่นี่ค่ะ มีความสวยงาม และก็มีความหลากหลายมากๆเลยค่ะ จะนำไปประยุกต์ใช้ในการ เช่นการลงชุมชนค่ะ การนำสื่อนะคะ ไปให้สุขศึกษาแก่บุคคลในชุมชนนะคะ ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ต่อเนื่องกันที่การให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษครับ วันนี้นายกิติศักดิ์หงบัวพารองผู้อำนวยการนางมุกดาเจ้าจันทึกหัวหน้าวิชาการภายนอก นางสาวพัชรมัยสีขาวหัวหน้าหน่วยบริการเขตเจ็ดพร้อมด้วยคณะครูบุคลากรหน่วยบริการประทายร่วมให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดศรีสะเกษจำนวน ยี่สิบหก คน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้การให้บริการของหน่วยบริการ พร้อมทั้งเยี่ยมชมกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนหน่วยบริการประทาย จากนั้นคณะได้เดินทางต่อไปศึกษาดูงานที่ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาหน่วยบริการศรีดา โดยเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการการทำงานตามโครงสร้างบริหารงาน สี่ ฝ่ายการนำเสนอวิดีทัศน์ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมาหน่วยบริการศรีดา การร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การให้บริการของหน่วยบริการ นักสหวิชาชีพหน่วยบริการเขต หก พร้อมทั้งเยี่ยมชมกิจกรรมการเรียนการสอนของนักเรียนหน่วยบริการศรีดาครับ รอบรั้วเขต สิบเอ็ด วันนี้นะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามการปฏิบัติราชการของคณะครูบุคลากรกันครับ วันนี้คณะครูบุคลากรหน่วยบริการปากช่องและหน่วยบริการปากช่องกลางดง พร้อมด้วยแพทย์แผนไทยหน่วยบริการเขต สี่ นำนักเรียนจำนวน สอง คนเข้าร่วมออกหน่วยบริการอำเภอปากช่องยิ้มเคลื่อนที่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายคณัชชนศรีเจริญเป็นประธานในพิธี โดยได้ประชาสัมพันธ์บทบาทหน้าที่ของศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการปากช่องและหน่วยบริการปากช่องกลางดง การประชาสัมพันธ์กิจกรรมปีใหม่สุขสันต์วันเด็กสุขีประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด การรับสมัครนักเรียนรายใหม่และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษณวัดโป่งประทุนบ้านโป่งประทุนหมู่ที่สามตำบลปากช่องอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ ใจดีรอบรั้ววันนี้นะครับนำคุณผู้ชมมาติดตามผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนการพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษของเรากันครับ วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีคุณสำเริงม่วงเอี่ยมและครอบครัวสนับสนุนปัจจัยพื้นฐานพร้อมเงินสนับสนุนจำนวน หนึ่งพัน บาทให้แก่นักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษณห้องกลุ่มบริหารทั่วไปครับ หมดเวลาสำหรับข่าวรอบรั้วประจำวันนี้แล้วครับก่อนจากการขอลาคุณผู้ชมไปด้วยภาษาโคราชวันนี้เสนอคำว่าดับแนวดับแนวแปลว่าตายหรือสูญพันธุ์เช่นหน้ามาเขากำลังจะออกรวงดับแนวมดแปลว่าน้ำท่วมข้าวที่กำลังออกรวงตายหมดเพราะทั้งหมดนี้คือข่าวรอบรั้วคณินจุลเสวกพร้อมทีมงานข่าวรอบรั้วต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บริการทั้งไกลๆ
วันนี้จะพามาดูกิจกรรมการเรียนการสอนห้องทักษะการดำรงชีวิต สัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปชมกันเลยค่ะ ห้องทักษะการดำรงชีวิตสัปดาห์นี้เด็กๆจะได้เรียนในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง การทิ้งขยะให้ถูกถัง โดยใช้สื่อการคัดแยกขยะที่มีถังขยะทั้งสี่สีสี่ประเภทให้เด็กๆได้เรียนรู้ก่อนออกไปทำกิจกรรมนอกห้องเรียนค่ะ ถังขยะสีเขียวใช้ใส่ขยะเปียกหรือขยะที่ย่อยสลายง่าย ถังขยะสีเหลืองใช้ใส่ขยะรีไซเคิล ถังขยะสีน้ำเงินใช้ใส่ขยะทั่วไป และถังขยะสีแดงใช้ใส่ขยะอันตรายค่ะ นอกจากนี้ยังมีสื่อให้เด็กๆฝึกจับคู่ประเภทของขยะกับถังขยะสีต่างๆ ก่อนออกไปทำกิจกรรม การทิ้งขยะให้ถูกถังนอกห้องเรียนค่ะ ทิ้งขยะให้ถูกถังเราปรับโลกเปลี่ยนแล้วพบกันใหม่ค่ะ
ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาชมกิจกรรมการเรียนการสอนห้องสาขาบุคคลออทิสติก สาม ค่ะ โดยกิจกรรมก็จะเริ่มตั้งแต่การสวัสดีทักทายเรียกชื่อรายงานตัวค่ะ จากนั้นเข้าสู่โหมดวิชาการทักษะทางสติปัญญาหรือการเตรียมความพร้อมทางวิชาการค่ะ บูรณาการร่วมกับทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก การจับดินสอ ลากเส้น การระบายสีนั่นเองค่ะ เด็กๆของเราสามารถนั่งโต๊ะระบายสีได้ด้วยตนเองนะคะ หรือบางคนอาจจะมีคุณครูคอยช่วยเหลือค่ะ เมื่อได้เห็นผลงานของตัวเอง เด็กๆก็จะแฮปปี้มีความสุขแบบนี้เลยค่ะ น่ารักไหมคะทุกคน เรามาปิดท้ายกันด้วยกิจกรรมเสียงตามสายค่ะ เด็กๆชอบมากค่ะ วันนี้ห้องออทิสติกสามขอขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนสาขาบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา วันนี้กิจกรรมการเรียนการสอนของเราจะมีอะไรบ้างนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
ประชาสัมพันธ์กิจกรรมปีใหม่สุขสันต์วันเด็กสุขี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เชิญชวนร่วมสนับสนุน ของขวัญ ของรางวัล อุปกรณ์การเรียน อาหาร เครื่องดื่ม ขนม ทุนการศึกษา โรงบุญ หรือบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือคนพิการ ได้ที่ธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี สามสี่หนึ่ง ขีดหนึ่ง ขีดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ด ขีดสอง สามารถลดหย่อนภาษีได้สองเท่าค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่มีจิตศรัทธานะครับ สามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือครอบครัวคนพิการได้ที่ธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชีศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา หมายเลขบัญชี สามสี่หนึ่ง ขีดหนึ่ง ขีดสามเจ็ดเจ็ดศูนย์หก ขีดสอง ครับ เงินที่คุณผู้ชมบริจาคเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ เพื่อช่วยพัฒนาคนพิการ สามารถลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่า ตามระเบียบกรมสรรพากรครับ
มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ โดยศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธา ร่วมระดมสมทบทุน เพื่อพัฒนาการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ โดยสามารถบริจาคเงิน ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อบัญชี มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ เลขที่บัญชี สาม สี่ หนึ่ง ขีด ศูนย์ ขีด แปด สาม สอง หก เก้า หก หรือสามารถติดต่อได้ที่ มูลนิธิการศึกษาพิเศษเพื่อคนพิการ ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา เลขที่ สองหนึ่งสี่ หมู่ สอง ถนนเลี่ยงเมือง ตำบลจอหอ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สามศูนย์สามหนึ่งศูนย์
สร้างสรรค์นวัตกรรมก้าวไกลสู่สากล